คนรู้ว่าการฝึกเป็นเรื่องดีครับ แต่คนส่วนมากก็ไม่ชอบการฝึกหรอกครับ เพราะว่าพวกเขารู้สึกว่ามันอึดอัดครับ มันเหมือนกับการที่เราเอาเกลือเนี่ยไปทาแผลของเราครับทำไมคุณต้องรู้สึกแบบนั้นครับ แน่นอนสิ่งนี้มันเป็นเรื่องของการหวง comfort zone จำไว้นะครับ comfort zone เท่ากับขอบเขตรายได้ของคุณ ยิ่งคุณหวงมันเท่าไหร่ ยิ่งคุณไม่อยากฝึกครับ คุณไม่มีทางไปข้างหน้าได้ตรรกะมันเป็นจริงครับ คุณไม่ทำทุกอย่างไม่เกิดผลครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกก่อน คุณจะเป็นได้ไหม วันนี้คุณบอกว่าคุณอยากพูดเก่ง คุณทำไงครับ คุณพูดแค่ครั้งเดียว หรือคุณพูดเป็นพันๆครั้ง คุณคิดว่าใครจะเป็นคนที่มีทักษะการพูดดีกว่ากัน เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนที่ฝึกบ่อยๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ ไม่ว่าคุณจะเรียนกี่ศาสตร์ก็สำเร็จ สุดท้ายมันจบที่การฝึกครับ ไม่ว่าจะเป็นฝึก sales talk ฝึกอัดคลิปวิดีโอ ฝึกทำคอนเทนต์ ฝึกขายต่างๆ มันต้องฝึกทั้งนั้นครับ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ฝึกหรอก ตอนที่ลูกหลานของเราเนี่ยเขาจะเดินได้ใช่ไหมครับ เขาก็ต้องคลานก่อนคลานก่อน แล้วก็ล้มแล้วไม่กี่ครั้งอ่ะ คือแบบมันล้มเยอะมากๆนะครับ คืออย่าคิดแค่ว่าล้มครั้งเดียวแล้วก็เดินได้เลยไม่ใช่ครับ มันแบบล้มเยอะมากๆนะหลานของเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเต็มใจกับการฝึก พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันเต็มใจกับการฝึก แล้วแน่นอนครับ คุณจะไม่สงสัยในตัวเองเลยคำว่าสงสัยในตัวเองมันมาจากการที่คุณเนี่ยไม่เคยฝึกมากพอครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกแล้วคุณก็ action now คุณลงมือทำมากพอ คุณจะไม่สงสัยในตัวเองเลยครับ และนี่เป็นเคล็ดลับที่โคตรเรียบง่ายแต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ แล้วคุณล่ะครับทำได้หรือเปล่าครับ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ